สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับปี้น้องครับ นะครับ แลงนี้ครับ บ่ได้เยียะของกิ๋นนะครับเนาะ ปามาแอ่วสวนสาธารณะหนองหลวงนะครับเนาะ นะครับ เป๋นคนเวียงชัยครับผม เกิดเวียงชัยครับ หนองหลวงอยู่ตี้อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับปี้น้องครับ เดี๋ยวปาไปผ่อบรรยากาศชัดๆ นะครับเนาะ นี่ครับปี้น้องครับ ก่อนอื่นมาตี้สวนสาธารณะหนองหลวงครับ มาสักการะนะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับเนาะ นะครับ อยู่ข้างบนครับ วันนี้มาสักการะก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆ หนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายครับผม นะครับ ครับปี้น้องครับ หลังจากตี้เฮาสักการะองค์พระพิฆเนศแล้วนะครับเนาะ นะครับ เดินมาตางด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ของสวนสาธารณะหนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายครับ นี่ครับ มีรูปปั้นจระเข้ไว้หื้อละอ่อนได้ถ่ายรูปอย่างตวยนะครับเนาะ เดี๋ยวตวยผมมาผ่อบรรยากาศหนองหลวงครับ อ่างเก็บน้ำตี้ค่อนข้างใหญ่ตี้สุดในอำเภอเวียงชัยของเฮาครับ นี่คือตางเดินลงไปครับ มีศาลาพักผ่อนหย่อนใจ๋นะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ แลงๆ มาเดินออกก๋ำลังก๋าย มาตั้งแคมป์อะหยังนะครับเนาะ กิ๋นข้าวกิ๋นป๋าข้างน้ำ เหมาะขนาดครับ เดี๋ยวปาไปดูทิวทัศน์ของหนองหลวงบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ของหนองหลวงนะครับเนาะ สวนสาธารณะหนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายครับ เป๋นหนองตี้ใหญ่ขนาดเลยครับผม โอ้ ตังปุ้น ปุ้นไก๋ๆ ปุ้นก็จะเป๋นสะพานใหม่นะครับเนาะ ถนนเส้นบายพาสใหม่ครับ เป๋นสะพานตี้งามแหมตี้นะครับผม เดินเลาะมาตางนี้ครับ โอ้ พระอาทิตย์ก่ำลังตกครับ สวยงามขนาดครับปี้น้องครับ เดินเลาะบรรยากาศหนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายครับ นี่ครับ เอาลูกเอาหลานมาเดินเล่นออกก๋ำลังก๋ายรอบๆ นะครับเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีขนาดครับ มีคนมาตกป๋าหาป๋านะครับเนาะ หากิ๋นต๋ามธรรมชาติครับ นี่ครับ เดินมาแอ่วต๋ามหมู่นี้ครับ บรรยากาศร่มรื่นขนาดครับปี้น้องครับ แต่มาแม่แลงนี่ ยุงจะนักหน้อยนะครับเนาะ เพราะช่วงนี้เป๋นหน้าฝนครับ ตรงนี้ก็จะเป๋นลานกิจกรรมครับ มีเวทีก๋างตวยนะครับเนาะ เดินขึ้นไปผ่อครับ นี่ครับ เวทีก๋างตี้เอาไว้จัดกิจกรรมของอำเภอนะครับเนาะ นะครับ เป๋นบรรยากาศตี้งามขนาดครับปี้น้องครับ ผ่อมุมนี้ครับผม โอ้โห พระอาทิตย์ก่ำลังจะตกครับ สวยสดงดงามแต๊ๆ ครับปี้น้องครับ ว่างๆ ก็มาแอ่วนะครับ เด้อนะครับ นี่ครับ โอ้ วิวทิวทัศน์งามขนาดครับพี่น้องครับ โอ้ มุมนี้ครับ เป๋นตางลงนะครับเนาะ ประจวบเหมาะกับพระอาทิตย์ก่ำลังตกครับ สวยงามขนาดครับผม โอ้ย น่ามานั่งเล่นครับ มาตั้งแคมป์เนาะ มาออกแคมป์ มานั่งคุยกั๋นกิ๋นข้าวยามแลงก็เหมาะครับ ตรงนี้ก็เป๋นโซนรูปปั้นสัตว์ชนิดต่างๆ นะครับเนาะ เอาไว้หื้อละอ่อนได้ผ่อได้เล่นครับ มีรูปม้ารูปจ๊างอยู่ตวยครับผม นี่ครับ บรรยากาศเหมาะๆ นะครับ เรียงกั๋นเป๋นแถวเลยครับ รูปสัตว์นะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศสวนสาธารณะหนองหลวงนะครับ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายครับผม นี่ครับ มาปิดท้ายกั๋น มาดูความสวยงามตรงป้ายนะครับเนาะ สวนสาธารณะหนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายครับ ว่างๆ เว้นจากภารกิจก็มาแอ่วกั๋นนะครับเด้อนะครับ ลาไปก่อนนะครับเด้อ นะครับ มาแอ่ววันใดตั๊กหาผมเด้อครับเด้อ ผมจะปาเป๋นไกด์นำแอ่วครับ สวัสดีครับ